ช่วงนี้มาในช่องเอโกชิวๆนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาไปฟาร์มปลูกสุขกันนะจ๊ะเรามาที่ฟาร์มปลูกสุขแล้วนะคะ ถ่ายบรรยากาศด้านใน ด้านในนี้ก็จะเป็นสุขตอนนี้เรามาอยู่ในที่ฟาร์มปลูกสุขกันแล้วค่ะทุกคนนี่จ้ะเราจะพาเดินรอบๆในอ่าฟาร์มปลูกสุขนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ จะมีกิจกรรมให้ให้เล่นหลากหลายนะคะ ทุกคนก็จะมีเรือพาย บริเวณน้ำนะคะ ทุกคน นี่ค่ะสำหรับลูกค้าที่มาทานอาหารนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อ่ะเราเดินกันไปต่อแล้วค่ะ แล้วก็จะมีลูกหม่อนนะคะเตอเออตามทางนะคะทุกคน ลูกไหนสุกเด็ดกินได้ฟรีค่ะทุกคน ค่ะ ก็จะมีป้ายบอกระวังเด็กตกน้ำด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครพาถ้าผู้ปกครองพาเด็กๆมานะคะ ก็มีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายค่ะ ทุกคน นี่ค่ะนี่ลูกบอลนะคะทุกคนเราก็จะ กินลูกบอลกันนะคะทุกคน ทานได้นะคะ อร่อยค่ะทุกคน มาจ้ะ อันนี้เขาจะทำแบบ ฟาร์มเขาจะทำแบบคล้ายๆบ้านสวนนะคะทุกคน บริเวณด้านนอกจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนดูค่ะ ดูกันนะคะทุกคน กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศ นั่งชิวๆริมน้ำค่ะ ช่วงนี้คนยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้แดดมันร้อนอยู่น่าจะเป็นเย็นๆนะคะทุกคน ลูกค้าที่จะมา ตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ เห็นไหมลูกหม่อนทุกคน ทานได้ละทานลูกสีดำๆนะคะสีแดงมันจะเปรี้ยว มาจ้ะเดินต่อจ้ะทุกคน อากาศริมน้ำมันจะมีแบบศาลาให้ลูกค้านั่งทานเล่นนะคะทุกคน ด้านนู้นนะคะ สั่งอาหารนะคะทุกคนก็จะมีเครื่องดื่มอาหารนะคะทุกคน อาหารเขาก็จะที่นี่ก็จะมีหลากหลายนะคะทุกคน มาจ้ะ เนี่ยจะพาขึ้นสะพานไปดูด้านหลัง มันก็จะมีอ่า เราจะพาไปดูตัวละครตัวหนึ่งในฟาร์มปลูกสุข เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มปลูกสุขค่ะทุกคน บรรยากาศนะคะ เชิญเลยครับ นี่ก็จะเป็น สลิงแล้วก็โหนลงมานะ เป็นกีฬาทางน้ำนี่ ค่อยเดินครับ ไม้ นี่ก็จะมีให้นั่ง ถ้าใครแบบไม่ชอบวุ่นวายหรืออะไรก็มานั่งไปปลาย ไปปลายแบบร้านก็ได้ค่ะทุกคน ข้างในก็จะเป็น นี่ที่เราจะบอกก็คือจะเป็น ตัวยักษ์ใหญ่ โอ้ยมนุษย์ไม้ มนุษย์ไม้ใหญ่ บรรยากาศ ก็จะมีฐานอะไรให้เล่น เห็นไหมลูกหม่อนทุกคน ทานได้นะทานลูกสีดำๆนะคะสีแดงมันจะเปรี้ยว มาจ้ะเดินต่อจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะ ก็จะมีฐานอะไรให้เล่นเด็กๆมีให้เล่นหลากหลายครับทุกคนที่นี่แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเซลฟี่ค่ะทุกคน บรรยากาศที่นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปทางนู้นต่อนะทุกคน
ให้พาไปดูตรงนู้นหน่อยเหรอ
มีมุมถ่ายรูป ตอนนี้มันแดด ที่เรามาตอนนี้บ่ายสองคือแดดมากเลยทุกคนตอนนี้ค่ะ ก็จะมีหออยู่นะทุกคน บรรยากาศ ฟาร์มปลูกสุขจะอยู่ติดติดกับบ้านเรานะคะ ห่างจากบ้านเราประมาณห้าร้อยเมตรนะคะทุกคนก็คือ ขับมอเตอร์ไซค์ข้ามฝั่งมาทางนี้ค่ะก็ถึงฟาร์มปลูกสุขแล้วค่ะ ฟาร์มปลูกสุขตั้งอยู่ที่ บ้านดอนยางนะคะทุกคน จังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะ มาเลยจ้ะ มันจะมีแบบศาลาให้ลูกค้านั่งทานเล่นนะคะทุกคน ด้านนู้นนะคะ สั่งอาหารนะคะทุกคนก็จะมีเครื่องดื่มอาหารนะคะทุกคน อาหารเขาก็จะที่นี่ก็จะมีหลากหลายนะคะทุกคน
Wow.
มาจ้ะ เนี่ยสะพานขึ้นสะพานไปดูด้านหลัง ก็จะมีอ่า เราจะพาไปดูตัวละครตัวหนึ่งในฟาร์มปลูกสุข เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มปลูกสุขค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศร้อนมาก ไม่มีลมเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็หลายปีแล้วนะ ก็เลยผุพังไปแล้ว ไม้ ไม้ยักษ์ ก็มีลูกค้าอยู่ประมาณห้าหกโต๊ะเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศร้อนอยู่ บรรยากาศ ถ้าใครชอบมาเที่ยวแบบนี้ค่ะ ทุกคนแบบพาลูกพาหลานมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีโซนให้เด็กเล่นเยอะแยะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ค่ะ โซนโซนเด็กเล่นอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนมาเลยค่ะ มีด่าน แต่ก่อนที่เด็กๆมาเอโกะจะมาพายเรือ ล่องแพ มีด่านนี้ค่ะทุกคน ด่านมันคล้ายๆแบบเข้าค่ายอย่างเงี้ย เข้าค่ายอย่างเงี้ย เห็นไหม มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย ก็จะจะมีแบบบ้าเนี่ยกองทรายให้เล่น นี่ก็เป็น บ้านไม้ ก็สวยงาม ขึ้นไปได้นะคะทุกคน บรรยากาศ ก็เป็นแม่น้ำ ค่ะริมน้ำค่ะทุกคน ก็จะมีเรือให้พาย เดินได้ไหมเนี่ย พายพายเรือ ตรงนั้นจะเป็นบ้านเราค่ะทุกคนข้ามฝั่งไปค่ะ มาเที่ยวขอนแก่นมาได้นะคะ ฟาร์มปลูกสุขค่ะ ก็จะปิดสองเออปิดสี่ทุ่มน่าจะปิดสี่ทุ่ม เปิดทุกวันนะคะทุกคน มาได้นะคะ นี่ อันใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง เป็น ชิงช้ายักษ์ ตรงนี้ค่ะ ดูจากจาก ด้านนี้ ใหญ่ อ่า อากาศร้อนมาก ไม่มีลมเลยค่ะทุกคน เงียบสงบ นี่ อากาศดี คลิปเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากติดตามนะคะทุกคน ถึง พันซับนะคะ ขอบคุณค่ะ